สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ มาอยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งนะครับพี่น้อง วันนี้เข้ามาแต่เช้าเลยครับเข้ามา หาทีมงานของ ปาตุงนะหรือว่าหกล้อดำกรีนนะครับ เข้ามาดูแต่เช้าเลยครับพี่น้อง คันนี้ก็เป็น ร้อยเจ็ดห้านะฮะ อ่ะคันนี้ลั่นแน่ครับเสียงเขาเป๊ะเลยนะคันนี้ กับทางขึ้นแบบอ่าสบายๆครับตรงนี้ ไม่มีปัญหาครับทางขึ้นแบบนี้ นี่ เอาดินทรายมาปูไว้แล้ว นี่ เดี๋ยว ทางแข็งครับไม่มีปัญหา ปาตุงกับแซมวิ่งครับ ใครนั่นน่ะ แซมแซม <laughs> ดูครับ อ้าวตรงนั้นมีมีน้ำลื่นๆ ช่างเขียวกำลังอ่าปฏิบัติการ ตรงนี้เริ่มเนี่ยเห็นไหม ที่ผมว่ามันมีน้ำออก น้ำมันออกเนี่ย ถ้า ถ้าเราเจาะร่องอย่างนี้ได้นะครับแล้วน้ำก็จะไหลไปหามุมนู้น แต่ว่าตรงนี้มันแคบนะ เนี่ย ตรงนี้มันแคบมันก็เลย นี่ต้องเจาะนี่ครับถ้าไม่เจาะมันก็ไหลมาหาทาง เจาะ ฟืบลงไปนู่นเลยไปด้านล่าง ไปดูพ่อกับลูกครับยืนคู่กันเลยฮะ ด้านบนคุมเชิงคุมสถานการณ์ เอ๊ะตรงนี้ หัวหน้าเขียววางกับดักเจ้าของแล้วนี่ ต้องตีรถ โค้ง ขุดหลุมวางกับดักเจ้าของแล้ว แต่ว่าเปิดตรงนี้ให้กว้างไม่มีปัญหานะครับ ด้านบน ดินก็เหลือเยอะอยู่ ตรงนี้ ดินเหลือเยอะอยู่ ส่วนรถไถก็รอ รอปรับทางครับตรงนี้มันมันลื่นนะรอดันทางในด้านบ่อหน้างานคงยังไม่ได้ใช้รถหรือเปล่า อันนี้เสียงลั่นเลยครับ ทางขึ้นบ่อลื่นๆ อ๋อมีเปียกๆนะครับด้านบน หนักเหมือนกันนะนี่ โอ้ยังไม่เต็มอีก คันนี้ก็เป็นยางอ่าเรเดียนด้วยนะหกเส้นเลยนะครับ ก็ความลื่นก็จะ ดีกว่านะครับ ดีกว่ายางหมูธรรมดาเพราะว่าลายมันเป็นแบบ อ่ะรอดูครับพี่น้องเสียงลั่น อ่าเห็นไหม เออ ลั่นเลยครับพี่น้องคันนี้ นึกว่าทำท่อไม่ลั่นลั่นเฉยครับ โอ้ สบายสบายครับ เนี่ยครับ เรามาใกล้ๆครับขี้เลนเนี่ย ดูช่างเขียวจะมีปฏิกิริยาเล่นขี้เลนอะไรบ้างไหม เจอปัญหาอีกแล้วช่างเขียว เล่นขี้เลนเละๆอ่ะ ตักขี้เลนผสมไป เจ้าเซ็ก เป็นยังไงช่างเขียว อ่ะ ตักขี้ดินมา อ่าตักขี้ดินมาใส่ กวาดน้ำ ทำอะไรดิช่างเขียวนี่ โอ้ เอาขี้ดินมา อ่าวางเกลี่ยเกลี่ยให้มันซับน้ำหรือเปล่า <laughs> ลั่นครับคันนี้โอ้ น้ำกระจาย โอ้ ดู โอ้จะลงมาด้วยคาบบุหรี่สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ ลงมาสูบบุหรี่ก่อนครับนะลูก อ่าเสียมิมนะฮะ เซ็ก จะเซ็ก โซโฟน โอ้ขี้เลนอย่างนี้ครับ โอ้ ยังมีขี้เลนกระเด็นมาถึงนี่อยู่อ่ะ ก็วิ่งกันอยู่สี่คันเหมือนเดิมนะครับสำหรับทีมงานป่าตุงนะครับเพราะว่าแกไม่เอารถเยอะครับแค่นี้ก็พอแล้วแต่ว่าไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ โอเค สี่คันก็พอแล้วนะเพราะว่า เจอครับดินเลนด้วยครับเละๆหน่อยๆ โอ้โหอันนี้ช่างเขียวเฉยๆนะถ้าเป็นหัวหน้าโจนี่เอาขี้เลนโยนใส่แล้วปาตุงไม่ชนะเปื้อนแน่นอน คันนี้ก็ลั่นนะครับ เจ โอ แปด ซี ฮะ ไม่รู้ว่าจะเอาลึกระดับไหนระดับพื้นตรงที่รถยืนหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ คันนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่ากระบะเขายาวครับแล้วก็เยอะด้วย บะยาวแล้วก็ใหญ่ อ่า โอ้ยังไม่พออีก พอยัง โอ้โห ไปพอแล้ว อ่าออกตัวได้ไหม โอ้ สบายสบายครับ โอ้ ยังลั่นเลยพี่น้อง โอ้ ไปลั่นด้านปลายเลยครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ